สวัสดีครับน้องๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่มิกเลยครับผมเห็นอะไรกันปะกิจกรรมใหม่มาอีกแล้วนะครับผมกับกิจกรรม top up นะครับผมกันสาดน้ำเอ้ยสงกรานต์หมดไปแล้วยังเอามากันสาดน้ำอีกแล้ว อันนี้คือเป็นกิจกรรมสำหรับสายเติมนะครับน้องๆแค่เติมเพชรน้องๆก็รับของฟรีได้เลยสำหรับกิจกรรมนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแต่จริงๆมันมีทีเด็ดมากกว่านี้น้องๆ ทีเด็ดคือชุดอะไรเอ้ยน้องๆน่าจะเห็นกันแล้วผมที่หน้าปกพี่มิกครับวันนี้พี่มิกจะจัดหนักจัดเต็มแต่ก่อนที่เราจะไปจัดหนักจัดเต็มนะครับผมก็ไปเอาร่มกันก่อนดีไหมเนี่ย เพียงเติมกี่เพชรนะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่า กิจกรรมใหม่เข้ามา top up นะครับผมกันสัตว์เพียงเติมแค่299เพชรนะครับน้องๆ299เพชรเองไม่แพงเท่าไหร่ผม299เพชรนี้เท่าไหร่น้องๆรู้ปะ เดี๋ยวพี่มิกขอคำนวณนิดนึงถ้าจะเติมจริงๆนะพี่มิกแนะนำเป็นบัตร Garena ละกันนะผม299เพชร299เพชรนะผมก็เติมนะครับผมก็90 บาทนะครับผม90 บาทก็จะได้281เพชรโบนัสจะไม่ได้รวมนะครับผมถ้าน้องเติมผ่าน Shopee แล้วผมเติมอีก10 บาท ก็จะได้อีก30เพชรถ้าน้องๆจะเติมผมมูลค่าประมาณ100 บาทนะครับผมเติมผ่าน Shopee ด้วยบัตร Garena หรือใครไม่มี Shopee นะครับผมก็เติมบัตร ผ่านบัตร Garena ทั่วไปนะผมก็จะมาเพิ่มอีก20 บาท ก็เป็น110 บาทนะครับผม110 บาทสำหรับใครที่จะเอาร่มนะครับผมก็ประมาณนี้ สำหรับใครที่จะจัดก็รีบไปจัดกันนะครับผมก็ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบกิจกรรมมียาวอยู่นะครับผมกิจกรรมตั้งแต่วันที่27ถึงวันที่29จริงๆต้องรีบอยู่นะน้องๆมีมา2วันเวอร์27 28 29 3วัน3วันไม่ใช่2วัน3วันนะผมสำหรับกิจกรรมร่มตัวนี้ผมกันสาดน้ำ แต่เราไปดูทีเด็ดกันดีกว่าครับผมนี่ไม่ใช่ทีเด็ดนะทุกคน ทีเด็ดคืออะไร ยังอาจจะอยู่ที่ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ผมทีเด็ดเขาบอกว่าเป็นชุดโอ้8ทีการันตีกินเกลือเฮ้ยก่อนที่เราจะไปแบบ จัดหนักจัดเต็มนี่ไงครับผมชุดใหม่มาอีกเวลแล้วครับผมชุดนี้อย่างวะ เป็นชุดอะไรนะ อะไรพี่มิกอ่านไม่ออก ชุดอะไรนะน้องๆก่อนหน้านี้คือเขาเรียกว่าเป็นชุดเหมือนคล้ายๆชุดทำขนมเอ้ยชุดทำ ไม่ใช่ชุดทำขนมนี่เป็นชุดที่อยู่ห้องครัวพี่มิกจำชื่อไม่ได้แล้วสำหรับใครอยากรู้ว่าชื่อเต็มชื่ออะไรไปอ่านดูแล้วกันภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกจริง <laughs> ตู้นี้น้องๆครับผมใครอยากได้กันบ้างครับผมชุดนี้น่ารักสุดๆน่ารักจัดๆเลยผมสำหรับสาวสวยนะ เป็นชุดผู้หญิงนะน้องๆสายผู้หญิงนี่น่าจะชอบ แล้วก็มีมาพร้อมกับกระเป๋าเวล1เวล2เวล3ไม่ใช่ผมมันมี3เลเวลอยู่แล้ว แล้วก็มีหมวกมีเป็ดนี่ที่ใส่แถมเข้ามา ของดีก็มีอยู่แค่นี้ผม2ชิ้นนี้นะครับผม เราอยากรู้กันใช่ไหมครับผมว่าตู้นี้ต้องใช้ประมาณกี่เพชรนะครับผมน้องๆอยากรู้กันไหม เดี๋ยวพี่มิกจะจัดให้ดูละกันผมตู้นี้ เดี๋ยวออก2ชิ้นก่อนละกัน 2 ชิ้นที่ต้องเอาออกเอาอะไรออกดีกล่องนี้เอาไม่เอาไม่อยากได้ skin ปืนพี่มิกไม่ถูกกับ skin ปืน ออกไป2ชิ้นเริ่มต้นที่9เพชรนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอคำนวณนิดนึงครับผมถ้าจะเหมาตู้นี้นะผมถ้าดวงซวยแบบสุดๆเลยนะถ้ากดแล้วไม่ได้แบบ ก็ต้องเหมาตู้ใช่ไหมถ้าเหมาตู้แล้วเราต้องใช้กี่เพชรโอเคพี่ขอคำนวณแป๊บนึง ไปที่เขียวๆตรงนี้นะครับผมเริ่มต้นที่9เพชร49เพชรโอเคพี่ขอคำนวณก่อน9เพชรบวก49เพชรบวก99ตอนนี้ยังไม่ไปถึง100ผมเอาแค่3ขั้นก่อนนะ3อันดับ1 2 3ที่จริงมัน8ทีกันเลยตีใช่ไหม ถ้าเราเติมเปิดถึง3อันแล้วก็ประมาณ157เพชรนี่คือแบบดวงดีสุดๆนะไม่ต้องไปหมดตู้ แต่มันไม่มีทางหรอกครับผมที่มันจะแบบ2ครั้ง3ครั้งออก ต้องมีครั้งที่4 149เพชรเห็นตัวเลขแล้วแบบ แค่นี้ก็ยังไม่พอผมมีอีก บวก199บวกอะไรต่อ249เสียงเริ่มแหบเสียงเริ่มแหบ ไปที่349โอ้โหตรงนี้เริ่มหนาวแล้วทุกคน มาที่หนาวคืออะไรครับผมตัวเลขครับผมมันเริ่มกระแทกลูกตาพี่มิกแล้ว ตั้งแต่349นี่คือแบบดวงดีสุดๆแล้วผมไม่เหมาตู้นะทุกคนถึง349นี้เราหมดประมาณ 1,103 เพชร ถ้าจะเหมาตู้โอ้โหเอาไปบวกไปอันสุดท้าย399 1,000 เท่าไหร่ น้องๆรู้ไหมครับผมว่าจะเหมาตู้เท่าไหร่พี่มิกขึ้นหน้าจอให้น้องๆดูแล้วกันถ้าจะเหมาตู้นี้นะครับผมมันยังไงไอตัวนี้พี่มิกหายไปไหนโอเคเจอแล้วจังหวะนี้ 1,000 กี่เพชรเอ่ยขอดูอีกรอบหนึ่งกันพลาด 1,502 เพชรนะครับผม 1,502 เพชร สำหรับใครอยากได้ของในตู้นี้ทั้งหมดนะครับผมแบบการันตี แต่จริงๆนะถ้าใครดวงดีก็ประมาณครั้งสองครั้งก็น่าจะได้นะพี่มิกจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าหรือเราจะต้องเหมาตู้ถ้า 1,502 เพชรเนี่ยทุกคนครับผมเติมกี่บาทเติมกี่บาทถึงจะได้ เดี๋ยวเราไปคำนวณกันนิดนึง ก่อนที่เราจะมาสุ่มเดี๋ยวพี่มิกจะจัดให้ดูแล้วกันผมว่าวันนี้พี่มิกจะดวงดีหรือโชคดีแค่ไหนเนาะ 1,500 ใช่ไหมครับผมเราก็ดูจากบัตรกิรินาตรงนี้เลย ก็ถ้าแบบชัวร์เลยนะครับผมก็เติมไป500 บาทได้ 1,637 บวกกับโบนัสอีก164 เพชร ก็จะได้ประมาณเกือบ 1,800 น่าเติม300ไม่พออย่างแน่นอนนะครับผมเพราะ 1,500 เพชรเนี่ย ว่าพี่มิกมาแบบคุ้มๆเลยก็เติม500 บาทครับผมก็ตีไปครับผมมีเพชรเหลือๆไว้สุ่มกิจกรรมหน้าอีก ก็ของชิ้นนี้เหมาตู้นะผมก็500 บาทน้องๆ ใครอยากได้ก็จัดแต่พี่มิกจะแบบวัดดวงแล้วกันผมจะไม่เหมาตู้ ขอให้ดวงทรงสถิตอยู่ที่พี่มิกแล้วกันนะครับผมเพราะเหมามาหลายตู้แล้วผมไม่ไหวแล้วจริงๆไม่รู้จะเอาไปเลยลกคลังทำไมโอ้โหเฉพาะในคลังนี้ก็ใส่จนแทบไม่หวัดไม่ไหวแล้วทุกคน จริงๆมันเป็นชุดผู้หญิงด้วยแหละก็พี่มิกก็เลยแบบ ถ้าเป็นชุดผู้ชายนี่แบบจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนนะผมเพราะพี่มิกเป็นผู้ชายผมจะไปใส่ชุดผู้หญิงเดี๋ยวหาว่าเป็นแต๋วอีกโอเคผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมอันเดิมไปเลยแล้วกันเอ้ยแป๊บนึง ขอดูจากตรงนี้แล้วกันนะ ถ้า ขอสักประมาณสักชิ้นหนึ่งที่แบบเป็นเสื้อก็ได้กางเกงก็ได้ไม่อยากได้สามมัน <laughs> เป็นเพนกวินก็ได้เพนกวินมีแล้วไม่เอานะครับผมเพนกวินมีแล้วไม่เอา ขอ4ชิ้นบนนี้ผมชิ้นไหนก็ได้ผมถ้าไม่ได้4ชิ้นบนนี้ผมชิ้นใดชิ้นหนึ่งใน4ชิ้นนี้พี่มิกผมสุ่มแค่9เพชรละกันถ้าได้ชิ้นล่างนี่คือแบบ จบไม่เอาแล้ว <laughs> ขอสักชิ้นหนึ่งพี่มิกจะไปต่อไม่ใช่อะไรผมถ้าได้สัก4ชิ้นข้างบนนี้พี่มิกจะไปต่อถ้าได้สัก3-4ชิ้นล่างนี้จะไม่เอา ไป ขอให้อยู่4อันบนถ้าอยู่4อันบนพี่มิกจะสุ่มต่อถ้าได้ข้างล่างพี่มิกจะไม่สุ่มนั่นไง สุดยอดไปเลย <laughs> อะไรนะได้รองเท้าเหรอ9เพชร โอ้ย จริงๆแค่นี้ก็ดีใจแล้วพี่มิกพอละ9เพชร ถ้าจะไปต่อคาดว่าแบบคงไม่พ้นอีก2ชิ้นนี้แน่นอนเริ่มต้นที่49เพชรแล้วน้องๆใครอยากสุ่มก็ไปสุ่มต่อละกันถ้าคิดจะเหมาตู้จริงๆก็ 1,502 เพชรหรือประมาณ500 บาทมีเพชรเหลือๆไปสุ่มกิจกรรมหน้าต่ออีกนะน้องๆโอเคคลิปนี้จริงๆพี่มิกก็ขอแค่นี้พอละกันเผื่อไว้มีกิจกรรมหน้ามาที่มันดีกว่านี้พี่มิกจะจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนน้องๆสำหรับใครที่อยากได้อะไรนะไอ้เป็ดเมื่อกี้นี้ก็ผมก็299เพชรนะอย่าลืมไปเติมกันด้วยแล้วผมเมื่อเติมเสร็จแล้วก็มาสุ่มกิจกรรมนี้ต่อเลยสำหรับใครที่มาใหม่ยังไม่รู้จักพี่มิกนะครับผมจริงๆพี่มิกก็ไม่ใช่แบบคนทำคลิปอะไรเนาะจริงๆพี่มิกเป็นสตรีมเมอร์นะครับน้องๆรู้จักสตรีมเมอร์กันปะ สตรีมเมอร์คือคนที่ทำแบบ stream ใน YouTube อะครับ นี่ครับผมที่ช่องพี่มิกเลยตอนนี้คนติดตาม 15,000 กว่าคนแล้วนะครับผมสำหรับใครที่มาใหม่อยากเล่นใน stream ของพี่มิกก็อย่าลืมกดติดตามพี่มิกไว้ด้วยแล้วกันพี่มิกมี stream ทุกวันนะครับผมมีการสร้างห้องเล่นกับน้องๆนะผมใครชอบเล่นแบบห้องไฮไลท์ห้องอัดตัวนะครับผมเจอกันได้เป็นแบบสร้างห้องแบบ48คนนะผมห้องใหญ่ๆเลยผมเล่นกันเยอะๆใครคิดว่าตัวเองตึงมากพอผมเจอกันได้ใน stream เลยนะครับผมมี stream ทุกวันอย่างแน่นอนสำหรับใครที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับน้องๆก็ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้พี่มิกก็ไม่มีอะไรแล้วผมก็สำหรับใครที่อยากได้ก็ 1,502 เพชรนะครับผมอย่างที่พี่มิกบอกไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าผมจะมีกิจกรรมอะไรมาอีกก็รอติดตามแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายคลิปนี้พี่มิกขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบาย ว้า